สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับวงซอมพออีกเช่นเคยนะคะช่วงนี้ก็มาฟังบทเพลงช้าๆเบาๆกันไปก่อนนะคะ รถไฟแล่นไปลอดถ้ำคุณตาลคนขับเฮานั่งติดกัน อ้ายกุมมือน้องเอาไว้ ในถ้ำมันดูมืดนะ แต่ความฮักของเฮาสดใส อ้ายกำมือแต่น้องอุ่นใจ คงบ่มีภัย สุขใจเหมือนเฮาสองคน น้องเอ็นตัวไปซบอายอุ่นดี แต่ว่าวันนี้ น้องนั่งคนเดียวสับสน พอไปในถ้ำมืดมิดเหมือนชีวิตของน้องมืดมนคิดถึงวันที่เฮาสองคน นั่งแอบอิงกัน น้ำตาไหลมาทันที วันนี้น้องนั่งงมหา อายจ๋าใจน้องจะขาดคือต่างหาอายขนาดเป็นยังถึงเงียบหายไปจะอี อายเคยบอกฮักไผ บนรถไฟเมื่อตอนต้นปีสัญญา เอาไว้ดีๆแต่ว่าวันนี้ อายมาเงียบหาย ไปนั่งรถไฟลอยฟ้าในกรุง ลืมสาวบ้านทุ่ง หลงสาวในกรุงสดใส หากอายได้ยินเสียงนี้คงหูดีว่าน้องเป็นไผ สัญญา กันบนรถไฟ อายอยู่ที่ไหน เข้าใจปิ๊กมาโวยโวย วันนี้น้องนั่งงมหา ไอ้จากใจน้องจะขาดคือเติงหาไอ้ขนาดเป็นอย่างจึงเงียบหายไปจะอี ไอ้เคยบอกฮักไผ บนรถไฟเมื่อตอนต้นปีสัญญา เอาไว้ดีดี แต่ว่าวันนี้ อายมาเงียบหาย ไปนั่งรถไฟลอยฟ้าเมืองกรุง ลืมสาวบรรทุง หลงสาวในกรุงสดใส หากอายได้ยินเสียงนี้คงหูดีว่าน้องเป็นภัยสัญญา กันบนรถไฟ อายอยู่ที่ไหน ข้าใจปิ๊กมาโวยโวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้นะคะ กับซอมพอจบลงไปกับบทเพลงสัญญาฮักบนรถไฟนะคะ เพลงนี้ก็แต่งโดยอาจารย์ปานปากาศิษย์อาสยามนะคะ วันนี้ก็ เป็นวันแรกที่พวกเรามีงานตอนเช้านะคะ <laughs> ก็สวัสดีนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะที่ได้มาในงานวิ่งมอกม่วนนะคะ
ครับเดี๋ยวเล่นเสร็จเราจะไปวิ่งด้วยกันนะครับ
เราจะไปวิ่งไปเอาเหรียญใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่เมื่อกี้ก็ทานข้าวไปแล้วนะคะ น่าจะวิ่งไม่ไหวแล้วนะ เดินนี่พอจะได้อยู่นะคะ ไม่แน่นะคะ โอกาสหน้าเราอาจจะมาเป็นนักวิ่ง ด้วยกันก็ได้นะคะ
อันนี้เพลงนี้สำหรับคนที่ ก็ตึงหาสมัยแต่ก่อนนะครับ ก็ตึงหาบ้านก่อน แต่คืนฝัน ว่าปิกปาน กินข้าวง่าย เหมือนจัดหลาย ที่เฮา ต้องจากไป แต่เดี๋ยวนี้ บ้านเฮาจะเป็น จะได้ ใครตึง อย่าลำ เป็นดีใครมีปีกบิน ใครต้องหา โซบะโอ ที่แม่แปง สาบแตงต้มขาไก่ ใส่จะใคร เกิดขึ้นแล้วอย่าฮือน้ำตา จะไหล เป็นจะได้ พ้องป้อ ไอ้น้องน้อยมันตัวใหญ่แล้วยัง เคยตึงหา อีป้ออีแม่ กับอุ้ยแส ไอ้แดงหอ ไอ้ดำและไอ้ปัน เปือนกูหู เคยไปจนกว้างเตะกัน และน้องจัน ก้นแงน ที่เคยเป็นแฟนอายมา ใครต้องหา โซบะโอที่แม่แปง สาบแตงต้มขาไก่ ใส่จะใคร เกิดขึ้นแล้วอย่าฮือน้ำตา จะไหล เป็นจะได้ พ้องป้อ ไอ้น้องน้อยมันตัวใหญ่แล้วยัง ใครต้องหา โซบะโอที่แม่แป ง สาบแตงต้องขาไข่ ใส่จะใคร เกิดขึ้นแล้วอย่าฮือน้ำตาจะไหล เป็นจะได้ พ่องป้อ ไอ้น้องน้อยมันตัวใหญ่แล้วยัง แต่วันนี้ เฮาอยู่ เมืองหลวง สุขหวงหวงบ้านโต ที่โสภา แห่งมือใด จะได้ปิก ไปใจหา กินข้าวแลงพร้อมหน้า กับพ่อแม่พี่น้องเฮา กินข้าวแลงพร้อมหน้า กับพ่อแม่พี่น้องเฮา ผลงานเพลงกึดเติงหาบ้านนะครับผมจากวงสมพรนะครับ
วันนี้บรรยากาศดีมากนะอากาศดีมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืม นำผักติดไม้ติดมือกลับบ้านกันด้วยนะคะ
แน่นอนครับต้องเดี๋ยวเราลงนี่เราจะไปเอาผักนะครับ
ขอผักบุ้งนะคะสักมัดหนึ่งนะคะสายตาจะได้ดีนะช่วงนี้สายตาฝ้าฟาง
ของขึ้น ที่ของลงได้ก็ผม ขึ้นพอ ที่เขาว่า นะ เขาคือ มันมีหลีกคุกได้ บอก ว่าอย่างนี้ ฮะ แล้วละอ่อนมันหนี กำลังนั่งรถ คนเดียว ว่า ตู้นะครับ
หากตะวัน ดับหายไปจากฟากฟ้า หากแสงจันทราหมดไปในค่ำคืน หากไม่มีแสงดาวไม่มีกลางวันและกลางคืนก็ไม่รู้โลกนี้จะเป็น อย่างไร หากว่าเธอ เงียบหายไปจากฉัน หากว่าเราต้องพรากจากกันแสนไกล ดุจดวงดาวพรากฟ้า ลับลาห่างไกล สองใจจะยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่า หากวันนี้ของพรุ่งนี้เราไม่เจอ กัน สองใจจะคิดถึงกันเหมือนเดิมหรือไม่ หากเมื่อวานของพรุ่งนี้เราต้องพรากจากไกล แล้วเราจะยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่า หากพรุ่งนี้ โลกนี้มันไม่มีฉัน หากความฝันสิ้นสุดลงที่ปลายฟ้าไกล หากชีวิตฉันจบลง เธอจะยังรักกันหรือไม่ อยากลองถามใจของเธอดู หากวันนี้ของพรุ่งนี้เราไม่เจอ กัน สองใจจะคิดถึงกันเหมือนเดิมหรือไม่ หากเมื่อวานของพรุ่งนี้เราต้องพรากจากไกล แล้วเราจะยังรักกันเหมือนเดิมหรือเปล่า หากพรุ่งนี้ โลกนี้มันไม่มีฉัน หากความฝันสิ้นสุดลง